ปุบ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 หอมฟุ้งเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเรา ปิดไฟก่อน ทำเมนูอะไรดีนะ สวัสดีค่ะทุกคน เด็กมีความใส่หางสวัสดีค่ะทุกคนกัน สวัสดีค่ะพี่กาแฟค่ะ วันนี้คุณแม่ต้มกาแฟแล้ว ไม่ใช่กาแฟนี้นะ ต้มกาแฟแล้ว จะเอามากินกับอะไรดีคะ ว่าแล้ว นี่มี เค้กกล้วยตาก <laughs> ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องเทใส่อะไร เรามากินง่ายๆ กินกับกาแฟกันเลยดีไหมคะ เด็กไปแล้ว นี่ เอสเปรสโซ่แบ่งมา1ช็อต จิบไปอีก มีขมนิดๆ แต่กลืนลงไป หวานชื่นใจมาก หวานลงคอ หอมอะ เนื้อเนียนละมุน อันนี้น้ำเปล่า <laughs> 1ช็อตเหมือนกัน ประมาณ 30 ml แล้วมี น้ำแข็งนิดนึง กินกาแฟธรรมดา แต่ว่าไม่ธรรมดา <laughs> เป็น ไอซ์อเมริกาโน่ ใส่ไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู มาดูกันมุมนี้ค่ะ ไอซ์อเมริกาโน่กับ เค้กกล้วยตาก <laughs> กิ้งกิ้งกันเลยทีเดียว นี่ไอซ์อเมริกาโน่กับเค้กกล้วยตากค่ะ มันหอมมาก อดใจไม่ไหว ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน เย็นละมุน สดชื่นมากๆค่ะ ที่แบบมีขมนิดๆเมื่อกี้ ตอนเนี้ย ไม่เหลือความขมเลย หวานปลายลิ้นแล้วก็หวานลงคอ เย็นสดชื่นเนียนกริบเนียนกริบอ่ะ จิบเพลิน จนลืม <laughs> อันนี้อะไร เค้ก อะไรนะ เค้กกล้วยตาก <laughs> จนลืมเค้กกล้วยตากไปเลยทีเดียว เพื่อความ อิ่มท้อง ตอนเช้าๆแบบนี้ กาแฟสักแก้ว แล้วก็ เค้กหนึ่งอัน มีความเค้กอะ <laughs> แล้วก็กล้วยตากเข้ากันไม่เบา ลองจิบกาแฟด้วย กลมกล่อมได้ความหวานมัน จากเค้กกล้วยตาก มากินกับกาแฟ อร่อยเวอร์ <laughs> สดชื่น พร้อมลุยกันค่ะ